วันอังคารวันถัดมาอาจารย์นิชานันท์ขอเป็นผู้พยากรณ์โอ้โหคนที่เกิดวันอังคารนะคะได้ไพ่
วันอังคารครับผม
Lovers
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่ามีอะไรที่มันเป็นเสน่ห์มีจุดดึงดูดมีจุดที่ยังมีความโดดเด่นในตนเองเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารในเดือนนี้นะคะคุณจะได้รับความนิยมคุณจะได้รับความชื่นชมนะคะแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่กลุ่มใหญ่หรืออาจจะไม่ใช่กลุ่มน้อยแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกลางๆซึ่งยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเขาเรียกว่าเข้าร่วมกับใครก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานก็ยังถือว่าคุณสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้
อืม แสดงว่าหลายพรรคต้องการหัวหน้าพรรคคนนี้เหมือนกัน
อ่านะคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าดวงโดยรวมของคนเกิดวันอังคารในดวงชะตาเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโอกาสได้ทำงานกิจกรรมสังคมนะคะมีโอกาสที่จะต้องได้ออกพื้นที่มีโอกาสที่ต้องได้แสดงสปิริตแสดงไอเดียนะคะแต่ที่สำคัญยังมีดาบเล่มหนึ่งที่ขวางอยู่ด้านบนก็หมายถึงอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างอยู่บ้างนะคะคุณอาจจะต้องทนแรงกดดันหรือกระแสเสียงอ่าอ่าสิ่งที่ต่อต้านอาจจะมีบางอย่างต่อต้านในความไม่ถูกต้องหรือระมัดระวังนะคะในจุดนี้ของคนคนที่เกิดวันอังคารอาจจะมีเรื่องของข้อขัดแย้งอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
อ่าประมาณนี้ อังคาร อ๋อเหมือน
ถ้า อ่า
อารมณ์แบบมีคนรักคนชังอื
มีคนรักบางมุมก็ยังมีคนชังอยู่หรืออาจจะมีบางอย่างที่ไปเกี่ยวโยงกับสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องซึ่งมันอาจจะผิดต่อคุณธรรมจารีตประเพณีอะไรบางอย่างอยู่หรือไม่ก็เป็นได้นะคะอ่าถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานโดยรวมค่ะอย่างที่บอกคนเกิดวันอังคารก็มีโอกาสได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินคือช่วงนี้ก็เหมือนจะได้รับเขาเรียกว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินมีเงินสนับสนุนเข้ามามีโชคดีในเรื่องของการเงินหรือมีการเอื้อกันระหว่างคนรักเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารคุณอาจจะได้เงินสนับสนุนจากเรื่องของความรักนะคะจากเพศตรงกันข้ามมีส่วนสนับสนุนในเรื่องของการเงินของคุณนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักโดยรวมก็ถือว่าคุณยังรักกลมเกลียวด้วยกันเป็นอย่างดีอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆว่าดวงของคนเกิดวันอังคารก็มีโอกาสที่จะมีกระแสเสียงที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าคุณสามารถแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเป็นข้อตำหนิหรือข้อผิดพลาดบางประการได้นะคะคุณก็สามารถจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในส่วนของความเขาเรียกว่าอะไรนะความโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ
ม อ๋อ อืมถูกต้องครับผมครับ
โอเค